สว่านแบตเตอรี่ไร้สายของแบรนด์โอซูกะนะครับ ตัวนี้สามารถเปลี่ยนหัวได้ ห้า แบบ รุ่น OCD เจ็ดศูนย์หนึ่ง ดี หนึ่ง แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ ห้าสิบห้า นิวตัน ปรับความเร็วรอบได้ สอง ระดับ ระดับที่ หนึ่ง สี่ร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที ระดับที่ สอง หนึ่งพันห้าร้อย รอบต่อนาทีนะครับ เจาะไม้ได้สูงสุด ยี่สิบห้า มิล เจาะเหล็กได้สูงสุด สิบ มิล ตัวหัวจะเป็นหัวเหล็กหัวจับดอกสูงสุด สิบ มิล ปรับ torque ได้ ยี่สิบ ระดับบวกหนึ่ง ด้านหลังมีแม่เหล็กจับดอก ไฟ แอล อี ดี ส่องขณะทำงาน สายสำหรับคล้องมือนะครับ มาพร้อมแบตเตอรี่ ยี่สิบ โวลต์ สองแอมป์อาวร์ หนึ่ง ก้อน มาพร้อมหัวไขควง สาม ชิ้น ตัวที่ หนึ่ง สำหรับต่อดอกไขควง ตัวที่ สอง หัวไขควงมุมฉาก และตัวที่ สาม หัวไขควงชิดผนัง การเปลี่ยนหัวแค่ดึงมาด้านหน้าแล้วก็ดึงออก การใส่ก็ให้มันลงล็อกของมัน มันจะมีล็อก ปึ๊บ ประมาณนี้ ปรับองศาที่เราต้องการได้เลย แล้วก็ให้มันลงล็อกของมัน ตัวต่อไปนะครับ จะเป็นหัวไขควงมุมฉากนะครับ ใช้เหมือนกันใส่เหมือนกัน ให้ลงล็อกแค่นี้เลย ตัวต่อไปนะครับ จะเป็นสำหรับต่อไขควงล็อกนะครับ นี้พิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับ พอเราถอดตัวนี้ออกอ่ะ ด้านในมันจะเป็นสำหรับใส่ดอกไขควงก้านหกเหลี่ยมอยู่แล้ว เราสามารถใส่ไปได้เลย แต่มันก็มีความต่างนะครับ ตัวนี้มันจะไม่ล็อกดอก เราดึงเข้าออกได้ แต่ตัวที่เราให้มา ตัวนี้ มันจะล็อกดอก ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับสว่านไร้สาย five in one มาพร้อมกล่องเครื่องมือ คุ้มค่าคุ้มราคาในราคาเพียง สองพันเก้าสิบ บาท รับประกันตัวเครื่อง หนึ่ง ปี แบตแท่นชาร์จ หก เดือนนะครับ พี่ๆท่านใดที่สนใจมาซื้อได้กับเราที่ร้าน แอทโฮม ศิริโภคา ที่ร้านมีศูนย์ซ่อมให้บริการหลังการขาย หรือพี่ๆท่านใดไม่สะดวก สามารถกดลิงก์สั่งซื้อใต้คลิปได้เลยครับ